ตามหาคนคุยค่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร คุยกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประชุมงานยังไงก็ไม่มีใครเข้าใจที่พูด จะดูบอลคุยกับใครก็ไม่เข้าใจ เอ้า จะหนังหรือซีรีส์ก็มีแต่เรื่องดีๆ ไม่มีหนุ่มผิวแทนไทยบ้านหน้าตาดีมาดูด้วยเลยฉานเซ็ง
อันนี้พี่คิตตี้แหละนั่งรืดนั่งแหละพี่คิตตี้คะ พี่คิตตี้แรงอะไรทั้งวันหนุ่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
จะคุยกับพี่รู้เรื่องได้ยังไงหนูได้ไม่ใช้เน็ตบ้าน AIS สาม บี บี Fiber ทรี ทำงานหรือประชุมก็ไม่มีสะดุด หนังดีๆ ก็มีให้เลือกดูทุกแอป ไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนก็เชียร์ได้สะใจเต็มที่ เพราะเขามีเทคโนโลยี HOMEFiberLAN เน็ตเข้ากันทั่วบ้าน เพราะศักยภาพของคนเริ่มต้นที่บ้านโอ้ยไปทำอะไรข้างในอะออกมาได้แล้วฉันปวดท้อง
น้องเหน่งน้องแกะน้องเหน่งน้องแกะน้องเหน่งน้องแกะน้อง
โมเดิร์นทำอะไร
ก็ซ้อมร้องเพลงไงพี่คิตตี้ก็เน็ตบ้านที่พี่คิตตี้ติดน่ะมี smart soundbar ที่มี AIS คาราโอเกะด้วยนุ้ยก็เลยต้องฝึกร้องเพลงนี้ไง
อุ้ยออกไปออกไปฉันจะเข้าห้องน้ำน้องเน่งน้องแกะน้อง